โรงเรียนอนุบาลภูเวียงสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ วันนี้เด็กๆได้ออกไปทัศนศึกษาที่ร้านเค้ก เพราะเด็กๆได้เรียนโปรเจกต์เค้ก การเรียนโปรเจกต์นั้นจะต้องตั้งคำถามที่อยากรู้ เด็กๆมีคำถามที่อยากรู้หลายคำถามเลยค่ะ เช่น เค้กราคาเท่าไหร่ เค้กมีหน้าอะไรบ้าง เค้กมีรสอะไรบ้างค่ะ การออกไปทัศนศึกษาในครั้งนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการร่วมกันสร้างข้อตกลงในการออกไปทัศนศึกษาค่ะ เช่น การเดินเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ การข้ามถนนทางม้าลาย และเมื่อถึงร้านเค้กควรปฏิบัติอย่างไรค่ะ เมื่อเด็กๆไปถึงร้านเค้กแล้วนะคะ เด็กๆก็เริ่มถามคำถามที่ตนเองอยากรู้ เช่น เค้กราคาเท่าไหร่ เค้กมีหน้าอะไรบ้าง เค้กมีรสอะไรบ้าง และได้คำตอบจากผู้ใหญ่ใจดีจากร้านนานาเค้กของอำเภอภูเวียงของเราค่ะ ที่สำคัญเด็กๆได้ประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เรียนรู้การแต่งหน้าเค้กค่ะ การออกไปทัศนศึกษาในครั้งนี้ เด็กๆสนุกสนานมากเลยค่ะ เพราะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเด็กๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ว่า การเรียนไม่ได้อยู่เพียงแค่ห้องเรียนเท่านั้น แต่เป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว และที่สำคัญนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงการซื้อขายเค้ก การเป็นเจ้าของร้านเค้ก ซึ่งในอนาคตไม่แน่นะคะ อาจจะมีเด็กบางคนได้เป็นเจ้าของร้านเค้กจริงๆก็ได้ค่ะ
อ่า ลงนะคะ อ่า แต่งหน้าเค้กไหม อันนั้นเป็นครีม ค่ะ อ่า ขออีกคนนึงนะ
เมื่อเด็กๆได้คำตอบครบแล้ว ก็ถึงเวลาเดินทางกลับโรงเรียนกันแล้วค่ะ เมื่อกลับมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆและคุณครูมาร่วมกันทบทวนถึงคำตอบที่ได้รับจากร้านเค้กในวันนี้ค่ะ
ทีละรสรสสตรอเบอรี่พูดพร้อมกัน ครูแพมจะเขียนแล้วนะคะ